ใครๆก็ว่าเขาเป็นน้องสาวของรัศมีแขนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเรามาตามข่าวสารของเอ็นดริกกันหน่อยนักเตะอายุน้อยที่เป็นโปรเจกต์ของเรอัลมาดริดนะครับ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยังคงมั่นใจในโปรเจกต์เอ็นดริกตามแผนเดิมเลย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดริโออาร์สนะครับบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยยังคงเชื่อมั่นในแผนการที่พวกเขาวางเอาไว้ให้กับเอ็นดริกแม้ว่าจะดูผิดแผนไปจากเดิมนะในตอนนี้ มาดริดนะครับวางแผนในการสืบทอดตำแหน่งศูนย์ห้าของพวกเขาไว้อย่างดีเลยในการสัญญาล่วงหน้ากับเอ็นดริกศูนย์หน้าดาวรุ่งวัยสิบหกปีจากพาลไมรัสนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ต่างๆดูจะเปลี่ยนไปนะครับหลังจากคาริมเบนเซม่าพี่เบนซ์เนี่ยประกาศอำลาสโมสรแบบกระทันหันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในขณะที่เรอัลมาดริดยังคงต้องรอการย้ายทีมของเอ็นดริกในฤดูกาลหน้า ขณะที่ดาวรุ่งอย่างเอ็นดริกไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจนักนะในลีกบราซิลฤดูกาลนี้รวมถึงไม่ได้ลงสนามมากเท่าที่ควรหากเทียบกับฤดูกาลก่อนหน้า น้องเอ็นดริกครับทำไปแค่แปดประตูกับหนึ่งแอสซิสต์แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีใครสงสัยในความสามารถของเขาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ย้ำเตือนว่าศูนย์หน้าดาวรุ่งคนนี้ยังคงต้องเรียนรู้และพัฒนาการเล่นของตัวเองอีกมากนะครับ แล้วรายงานข่าวล่าสุดบอกว่ามาโก รุยส์นะครับบอกว่าแผนการของมาดริดยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการพาตัวเขามาร่วมทีมในช่วงเดือนกรกฎาคมเพื่อเริ่มกระบวนการการปรับตัวการใช้ชีวิตที่ประเทศสเปนนะครับ ขณะที่โคซิลูนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเป็นตัวแทนกรณีฉุกเฉินของเบนเซม่าและเขาจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้าและคอยสนับสนุนเปลี่ยนกับเอ็นดริกดาวรุ่งว่าที่คนใหม่ของทีมนะครับอือหือ นั่นเลยครับก็ต้องมาตามสำหรับอนาคตของน้องเอ็นดริกนะครับ ว่าที่เป็นลูกสาวของรัศมีแคนะโอ้โหไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงถ้ามาเล่นที่สเปนแล้วนะครับ ก็คือเซ็นล่วงหน้าแล้วแหละรอย้ายทีมแบบถาวรในช่วงฤดูกาลหน้ากับเรอัลมาดริดสำหรับเอ็นดริกนะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับน้องชายคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เหมาะกับเรอัลมาดริดมากน้อยขนาดไหนครับจำมั่มบึกบึนนะโอ้โหยิงข้อหนักมากๆเลยจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผมตอนนี้อายุนามแค่สิบหกปีนะก็ประมาณเด็กม สี่นะครับนั่นเลยครับก็ต้องเอามาพัฒนาครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันพัฒนากันได้นะครับพัฒนาการเล่นของเขา